ร้านพี่กบก๋วยเตี๋ยวไก่กะละมังค่ะ ลูกค้าเห็นแล้วอยากกินกินก๋วยเตี๋ยวใส่กะละมังเต็มกะละมังเลยค่ะ เป็นจุดเด่นค่ะ ตอนนั้นขายอยู่วัดเล็กขิง ลูกค้าก็ชอบค่ะ หายไป70กว่าใบค่ะ
อ๋อ ไม่ได้ขายกะละมัง
ไม่ได้ขายค่ะ เอาไปเองเลยค่ะ ใบเราไม่ได้คืน
จริงๆแล้วลูกค้าชอบกะละมังมาเถอะ
ใช่ค่ะ มันจะกินสะดวกเวลาเติมผักสด ผักสดเรามีมะระ มีถุงงอก มีโหระพาสวยๆใช่ผักคนจะเติมแบบสบายๆทำเองคิดเองค่ะ
อ๋อคือกะละมังใหญ่ใส่ผัก ได้สูตรมาจากไหน
จริงๆแล้วก๋วยเตี๋ยวไก่ขายมานานแล้ว สมัยก่อนนะจะมีแค่ไก่ตุ๋นอย่างเดียว ไม่ได้เด่นอะไร เราไปตลาดแล้วเราไปเห็นกะละมัง เราก็คิดใจว่าปรับมาเป็นกะละมังน่าจะ work กว่า
โครงไก่นี่ไปคิดยังไงถึงเอาโครงไก่มาทำ
โครงไก่นี่จริงๆแล้วอ่ะวันนั้นหนักไปซื้อของนั่นแหละ แต่เขาหยิบผิดมาให้ ซื้อน่องนั่นแหละ แต่เขาหยิบโครงมาก็เลยลองเอามาต้มดู มันก็เลยแบบขายได้วันแรกแค่10 โลเอง
รสชาติมันประมาณไหนอ่ะ
มันก็เป็นรสชาติของไก่ตุ๋นน่ะ
น้ำซุป
มันก็จะออกหวานนำนิดนึง เค็มตามนิดนึง แล้วก็ยังเราจะมีน้ำส้มที่เราปั่นเอง พริกป่นที่เราคั่วเอง ปั่นเอง เพิ่มรสชาติขึ้นมา
เราเติมได้
ที่นี่จะเผ็ดมาก เพราะว่าคั่วเองปั่นเอง
ปรุงยังไง
ปรุงก็ทั่วๆไปค่ะ สามเกลออะไรพวกนี้ มีสามเกลอ มีซีอิ๊ว มีอะไรพวกนี้แหละ แต่ว่ามันอยู่ที่เราจะปรับแต่งให้สีอะไรให้มันสวยขนาดไหนอะไรมันอยู่ที่ตัวเราใส่ลงไป แล้วก็มีพริกไทยแล้วก็ใช้ของอะไรที่มันอย่างดีอ่ะไม่ได้ใช้ของแบบที่มันแบบมันไม่มีคุณภาพ มันก็จะหอมรากผักชีผักชีใช้วันเป็นกิโล กระเทียมเราก็เจียมเอง กระเทียมเจียวทั่วไปเขาก็จะแบบซื้อสำเร็จมันจะไม่หอมเหมือนที่เราเจียวเอง ผักตรงเนี้ยเราก็ล้างจากบ้านมา
ทำอาหารอย่างอื่นไหม
มีเป็นร้อยเลยค่ะ โอ้ยมีหลายอย่างค่ะ มันไก่ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก ขนมจีน อะไรพวกนี้ก็มีค่ะ ขายปลาหมึกย่าง โอ้ยเปลี่ยนมาเยอะแล้วก็มาได้ตรงนี้ก็ตรงนี้อยู่ได้ก็เลยขายอย่างนี้อย่างเดียว
เคยทำได้สถิติเยอะสุดกี่โครง
โครงเหรอที่ภูเขาทองวันหนึ่ง700กว่าโครงค่ะ
700 กว่าโครง
ถ้ามันไม่หมดก่อนมันก็จะขายได้อีกอะแต่มันหมด
หมดตั้งแต่กี่โมงอ่ะ
ทุ่มกว่าเองอ่ะ ลูกค้าเขาจะแบบว่าอารมณ์แบบว่า กินทีละนิดอ่ะแล้วมันเปื่อย มันจะเปื่อยมันจะไม่เหนียว แล้วมากินหลายๆคนมันจะทำให้อร่อย
ถ้ามีอีกก็น่าจะได้อีก
มีอีกก็หมดค่ะของภูเขาทองคนจะเยอะเยอะมากค่ะตี 3ตี 5ยังไม่ได้กลับบ้านเลยค่ะ
พวกไก่ตุ๋นนี่เราเตรียมมากี่กิโล
ถ้าที่ ภูเขาทองนั่นโอ้โหวันหนึ่ง 600-700 โลเลยค่ะน่องกับขารวมกัน ก็คือจะตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ พอเรามองว่ามันใกล้ร่อยหรอเนี่ยอันนี้ก็เริ่มตุ๋นขึ้นมาแล้ว ไก่เราจะนุ่มเข้าไปก็ละลายในปากเลยค่ะ อย่างนี้ค่ะ จะนุ่มเปื่อย
ถือว่าได้รับการตอบรับเกินความคาดหมาย
ใช่ค่ะ อันเนี้ยแบบยังตกใจต่างชาติอะไรก็มากินอร่อยแน่นอนค่ะ รับรองได้
ขายที่ไหนบ้าง
ก็ออกตามงานทั่วไปค่ะ ยังไม่ได้มีที่ประจำยังเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่กะละมังแบบว่าสัญจรอยู่ค่ะตอนนี้
ติดต่อร้านได้ทางไหนบ้าง
เบอร์โทรค่ะ
เพราะอะไร
ค่ะ 087-612-7878 เจ๊กบค่ะ
ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่
50 บาทค่ะ อย่างหนึ่ง50 2 อย่าง 60 3 อย่าง 70 4 อย่าง 80 บาท ถ้ารวมโครงด้วยก็ 130 บาท ถ้าสั่งแบบครบสูตรเลยก็เต็มกะละมังเลยค่ะ
กะละมัง โครงเดียวๆหนึ่งโครงเท่าไหร่
ถ้าโครงอย่างเดียวกับก๋วยเตี๋ยวก็ 60 บาท โครงตัวหนึ่งเลยค่ะ ฝากร้านก๋วยเตี๋ยวไก่กะละมังเจ๊กบนะ เจอที่ไหนก็แวะได้นะ ขอบคุณลูกค้าทุกคนด้วยที่มาอุดหนุนที่ยังไม่มาก็เชิญชวนด้วยนะ อร่อยมากค่ะ